สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ เครื่องเบนซินปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ราคาเบาๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ มาดูสภาพสีนะครับ นี่ สีค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ สีนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ สภาพยางก็พอใช้ได้นะครับ นี่ครับ แม็กเนอร์ไม่มีนะครับ รถเมื่อก่อนเคยติดแก๊สมานะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แต่เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นนะครับ นี่ครับ สภาพสีเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าเดียวเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรี นี่นะครับ ภายใน นี่ครับ ก็มีเบาะฉีกนิดนึงนะครับ เบาะนะครับ ผมขายตามสภาพนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะครับ นี่ไมล์ก็ประมาณนะครับ เห็นไหม แป๊บนึงนะครับ อ่า ไมล์ก็สามแสนกว่านะครับ ประมาณสามแสนห้านะครับ นี่ แผงข้างสวยนะครับ ภายในนี่นะครับ มีแค่เบาะขาดนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ มีกระจกหน้าร้าวนิดนึงนะครับ ใครรับได้มาเอาไปเลยนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสาม สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ เบนซิน นี่ ราคาถูกๆเลยครับ ภาษีขาดปลายปีนะครับ ธันวาหกเจ็ด ราคาเอาไปเลยครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจทักรถอยู่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับผม